คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์เป็นหนึ่งคู่ที่น่าดูครับการพบกันระหว่าง Cleveland Cavaliers วันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของเจ้าไดโนเสาร์โตรอนโตแรปเตอร์ส โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers เป็นทางด้านเคนดี้เอ็ดกินสันวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของแรปเตอร์คือดาโกรายาโควิช ซึ่งผลงานเกมล่าสุดของ Cleveland Cavaliers ยังร้อนแรงต่อเนื่องครับหลังจากที่แพ้เป็นเกมแรกให้กับบอสตันเซลติกในซีซั่นนี้ครับก็กลับมาเก็บชัยได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อย เหนือนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคน ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นการ์ดดาวรุ่งของทีมอย่างไทเจโรมครับมี ยี่สิบเก้า แต้ม สาม รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์เสริมด้วยจอชเนียงครับ ยี่สิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ครับแล้วก็จารอนไทสัน สิบหก แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้าย Cleveland Cavaliers ยังแข็งแกร่งในบ้านเอาชนะนกกระทุงไปแบบง่ายดายครับส่วนผลงานของโตรอนโตแรปเตอร์สในเกมล่าสุดเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับเล่นในสนามของตัวเองชนะ สอง เกมรวด โดยเจอกับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเกมล่าสุดเอาชนะไปได้แบบสนุก หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพอย่าง อาร์ เจ แบเรต สามสิบเอ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ เสริมด้วยสำรองตัวแข็งอย่างคริสบูเชียครับ ยี่สิบสอง แต้ม สี่ รีบาวด์ส่วนสกอตตี้บาร์นครับกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงมี สิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ หก แอสซิสต์และนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้โตรอนโตแรปเตอร์สครับเปิดบ้านเอาชนะหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟไปได้แบบพลิกล็อกในเกมนี้ โดยเล่นตัวจริงในเกมนี้ครับเล่นที่ Cleveland Cavaliers ครับสนาม Rocket Mortgage พอยต์การ์ดเป็นดารุสกาแลนเหมือนเดิมดวลกับอาร์เจแบเรตตำแหน่งนี้สูสีแต่ส่วนตัวชอบการเล่นของอาร์เจแบเรตมากกว่า โดย shooting guard มือยิงสามสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลจะได้ดวลกับเกรดี้ดิกครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลเหนือกว่าชัดมาก ส่วน small forward ตัวนี้ช่วยทั้งรุกและรับสำหรับไอแซคโอโคโรของคลิปแลนด์ดวลกับโอชายอักบายี ซึ่งก็เกมรุกถือว่าพอๆกันครับแต่เกมรับผมชอบไอแซคโอโคโร หอคอยคู่อย่างอีวานโมบลีในตำแหน่ง power forward ดวลกับสกอตตี้บาร์นส์ครับเรื่องของเกมรับคงต้องยกให้กับอีวานโมบลีแต่เกมรุกครับสกอตตี้บาร์นถือว่าไม่เป็นรอง ส่วนเซนเตอร์คุมวงในเจ้าหัวฟูจาเรตอัลเลนครับก็เป็นเจ้าพ่อแห่งการ rebound อยู่แล้วดวลกับจาคอบโพเทลครับคนนี้ก็ถือว่า rebound ดีครับแต่ถ้าเทียบความครบเครื่องแล้วครับและความเหนียวหนึบในการเล่นเกมรับก็คงต้องยกให้กับจาเรตอัลเลน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่ง Cleveland Cavaliers มี สอง คนสำคัญอย่างดีนเวดและแม็กซ์สตรูทครับเช็คล่าสุดก็จะมีทางด้านคาริสเลเวิร์ดบาดเจ็บด้วยครับทั้ง สาม คนนี้จะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับส่วนโตรอนโตแรปเตอร์สตัวหลักตัวสำคัญมีแค่เอมานูเอลควิกลี่เท่านั้นครับมีอาการบาดเจ็บน่าจะกลับมาได้หลัง สิบ ธันวา และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยทางด้านเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers แล้วนี้ประกอบไปด้วยไดรุสการแลนด์โดนแวนมิเชลไอแซคโอโคโรอีวานโมบรีและจาเรตอัลเลน โดยโตรอนโตแรปเตอร์สครับทีมเยือนประกอบไปด้วยอาร์เจแบเรตเกรดี้ดิกโอชายอักบายีสกอตตี้บาร์นส์และจาคอบโพเทล โดยทางด้าน Cleveland Cavaliers ลงเล่นไปแล้ว สิบเจ็ด เกมชนะ สิบหก แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนโตรอนโตแรปเตอร์สครับลงเล่นไปแล้ว สิบหก เกมครับชนะ สี่ แพ้ไปถึง สิบสอง โดย key matchup ในวันนี้เป็นการดวลกันระหว่างสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลดวลกับอาร์เจแบเรตครับซึ่งในซีซั่นนี้ครับสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชล ยี่สิบสี่จุดสาม แต้มต่อเกมครับส่วนในรายของอาร์เจแบเรตครับการทำสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของโดนแวนมิเชลอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วน อาร์ เจ แบเรตอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ field goal ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้า Cleveland Cavaliers ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงทั้งหมดและเล่นในบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ครับก็ถือว่าฟอร์มดุฟอร์มโหดอยู่แล้วครับปกติก็จะนำขาดแล้วก็ไม่ค่อยปล่อยเกมในช่วงควอเตอร์ที่สี่ด้วยครับแม้ในเกมล่าสุดแรปเตอร์นะฮะเล่นได้ดีก็จริงตอนเจอกับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับแต่ถ้ามาเจอความครบเครื่องและทีเด็ดวงในอย่างคลิฟแลนด์วันนี้น่าจะสู้ไม่ได้ครับคลิฟแลนด์ชนะเกิน สิบสอง แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ